ถ้าใครบังคับเรือไม่ได้ก็จะอยู่อย่างนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมหมู่บ้านสวยๆที่ไม่มีถนนใน Netherlands นะคะ หมู่บ้านนี้มีชื่อว่า Giethoorn เป็นหมู่บ้านอยู่ในอุทยานแห่งชาติทางภาคเหนือของ Netherlands นะคะ จริงๆแล้วอยากจะพาท่านผู้ชมนั่งเรือ แต่บังคับเรือไม่เป็นค่ะ จะใช้เวลาในการขับรถจากอัมสเตอร์ดัมหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ แต่ถ้าจะเดินทางด้วยรถไฟก็ทำได้นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะยากนิดหน่อย เพราะว่าที่ Giethoorn ไม่มีสถานีรถไฟค่ะ การขับรถมาก็ไม่ยุ่งยากตอนนี้กำลังข้ามถนนนะคะ การขับรถมาก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ลานจอดรถด้านหลังกว้างขวางมาก เห็นรถบัสไหมคะ รถบัสนำเที่ยวค่ะ และเนื่องจากว่าในหมู่บ้านไม่มีถนนนะคะ เราจะต้องจอดรถไว้นอกหมู่บ้าน ลานจอดรถจะอยู่ด้านหลัง Plus Supermarket นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ center ค่ะ พอจอดรถได้แล้วเราก็จะเดินตามถนนเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ เราเดินทะลุตึกมาได้ตรงนี้คิดว่าเป็นจุดขึ้นเรือค่ะ เรือหลังคาสีม่วงนะคะ จะเป็นเรือนำเที่ยวค่ะนำเที่ยวแบบที่มีคนขับแล้วก็เป็นไกด์คนเดียวกันค่ะ เรือจะมีหลายแบบนะคะ อย่างสีแดงที่เห็นในคลองจะเรียกว่าเรือ Whisper ค่ะ หรือว่าเรือกระซิบนะคะ แล้วก็เรือแบบที่สองนะคะ เรียกว่า slope boat เรือแบบนี้จะลำใหญ่ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ที่บังคับจะเป็นพวงมาลัยนะคะ เรือก็มีหลายขนาดค่ะ นั่งได้แบบตั้งแต่ สี่ คน แปด คน สิบสอง คน
How much to rent the boat?
The small one is twenty euros for an hour.
You mean the red one is twenty euro per hour?
Yes. Yes. twenty-five,
twenty-five.
thirty-five.
How many people can sit in here?
Eight.
This eight uh, person is thirty-five for one hour.
Yes.
Is it difficult to steer?
Yes.
That's why I don't rent. <laughs>
But if you want to rent, this is easier.
อ่า เขาบอกว่าถ้าเกิดเช่าหางเสือจะบังคับง่ายมาก How so?
Ah, you're from Thailand?
Just yes.
Ah, I hear, Mac. <laughs>
อ่าสวัสดีค่ะ
Thailand is very nice.
Yes, thank you. ขอบคุณมากค่ะ Look.
<laughs> Oh, he's crazy.
<laughs> ดูนอนขับเลยค่ะ ไม่ใช่นั่งขับ
Well,
นอนขับค่ะ This is for the starter. เขากำลังจะโชว์ให้เราดูนะคะ
yes. You see F, N and R.
Yes.
When you turn it to F, it goes forward.
Yes. Forward.
And when you go a bit to F, it goes slowly. When you go more to F, it goes faster.
Okay.
The other way around to R is backwards. There you can also brake. And the steering is opposite. So when you steer to the left, the point goes to the right. Opposite. Always thinking the cross.
I see. That's easy. And how about the steering?
And you must have the feeling. You must steer back on the right moment. And when you forget that, then it's boom.
<gasps> You hit the side of the canal.
<laughs>
Thank you so much for the information.
Okay.
ตอนนี้เรากำลังเดินเลียบคลองเพื่อที่จะไป center นะคะ Bye bye.
Have a great fun and then have a safe trip back home, okay?
Yeah, you too.
Yeah, bye bye.
<laughs>
เมื่อกี้หยุดคุยกับคนฟิลิปปินส์ค่ะ มากันเป็นครอบครัว เพราะว่าเนื่องจากว่าเราเคยพักอาศัยอยู่ที่ฟิลิปปินส์ก็เลยคุยกันทักทายกัน แล้วก็ถ่ายรูปกันด้วยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ บ้านหลังนี้ตกแต่งได้น่ารักมากค่ะ เขาก็มีบริการให้เช่าเรือนะคะ เรือของเจ้านี้สีแดงตลอดเลยค่ะ ช่วงนี้จะเป็นการเริ่มต้นเดินเข้าไปในหมู่บ้านแล้วค่ะ อู่เก็บเรือของชาวบ้านที่ Giethoorn ค่ะ ที่ Giethoorn มีพิพิธภัณฑ์สามที่นะคะ ดูบ้านหลังนี้ก่อนสิคะ สวยมากๆเลย ติดกับน้ำ นักท่องเที่ยวก็กำลังนั่งเรือผ่าน แล้วเรือเงียบมากเลยค่ะ มีบริการให้เช่าเรือค่ะ เรือจอดเป็นแถวเลย สวยไหมคะ แล้วถ้ายิ่งนั่งเรือชมจะสวยมากๆเลยค่ะ คำว่าไม่มีถนนคือไม่มีถนนสำหรับรถยนต์นะคะ แต่มีถนนสำหรับคนเดิน หรือว่าสำหรับรถจักรยานค่ะ ภายในหมู่บ้านนี้จะมีแต่คลองนะคะ บ้านทุกๆหลังจะต้องมีเรือนะคะ นักท่องเที่ยวก็กำลังนั่งเรือมา สวยมากๆเลยค่ะ และช่วงเวลาที่เหมาะสมในการมาเที่ยว Giethoorn นะคะ คือช่วงก่อนซัมเมอร์ค่ะ ระหว่างเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม เพราะช่วงซัมเมอร์คือช่วงที่ peak มากเลย หมายถึงว่า peak กับนักท่องเที่ยวนะคะ และก่อนที่จะมีโควิดนะคะ บนถนนคนเดินและในคลองเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจากจีนค่ะ แน่นขนาดเหมือนมีงานมหกรรมเลย แต่ถ้าใครเลี่ยงไม่ได้ คนเยอะๆยิ่งชอบก็มาเลยนะคะ เพราะอากาศช่วงซัมเมอร์จะดีมากๆเลยค่ะสะพานนี่มีให้ข้ามไปถึงบ้านทุกหลังเลยนะคะ เดินเดินอยู่มาเจอป้ายนี้ค่ะ ป้ายให้เช่าเรือนะคะ แล้วก็ให้บริการที่พักด้วยค่ะ หมู่บ้านเล็กๆ ทำไมมีที่พักให้บริการ สาเหตุก็หนึ่ง ไกลค่ะ เพราะว่าใช้เวลาขับรถจากอัมสเตอร์ดัมประมาณชั่วโมงกว่า สอง บางคนนั่งเรือเที่ยวแล้วก็ชอบมากชอบบรรยากาศของความเงียบ แล้วก็สแล้วก็เมื่อกี้เมื่อกี้บอกเขาว่าเราอัดเราเอง แล้วก็สองนะคะ คนที่มาเที่ยวเขาอาจจะชอบความเงียบของหมู่บ้านนี้ เพราะว่ามันไม่มีเครื่องยนต์ ไม่มีรถยนต์ค่ะ เรือที่เราเห็นวิ่งอยู่บนคลองเนี่ยก็เงียบมาก เขาก็เลยเลือกที่จะพักที่นี่ ถ้าใครสนใจที่จะพักที่หมู่บ้านหอ Giethoorn นะคะ สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ บรรยากาศเงียบสงบมากค่ะ ได้ยินเสียงหมาเห่าไกลๆ เห็นแยกของคลองแบบนี้ทำให้นึกถึงฝั่งธนเลยนะคะ แถวคลองบางกอกน้อยที่มีแยกเล็กแยกน้อยค่ะ จริงๆแล้วการมาเที่ยว Giethoorn จะต้องนั่งเรือเที่ยวชมนะคะ เดินก็ได้ค่ะ เพียงแต่ว่ามันจะไม่ฟินเท่ากับการนั่งเรือชม แต่เป็นที่น่าเสียดายมากๆ เพราะวันนี้มาคนเดียว แล้วก็ยอมรับว่าขับเรือไม่เป็น ก็เลยต้องเดินค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมได้เดินทางมาถึง Giethoorn ขอแนะนำให้เช่าเรือนั่งชมความงามนะคะ ตอนนี้กี่โมงเอ่ย ตอนนี้ห้าโมงครึ่ง ผู้คนบางตาแล้วค่ะ วันนี้มีแดดด้วย ถ้าเกิดเรามาตอนกลางวัน จะเห็นเรือเยอะกว่านี้นะคะ และจะเห็นนักท่องเที่ยวเดินบนถนนมากกว่านี้ด้วยค่ะ คลองตรงนี้คือทางที่เราจะเดินกลับไปที่ลานจอดรถของเราค่ะ ตอนนี้แทบจะไม่มีเรือเลย มีแค่ลำเดียววิ่งเข้ามา นี่คือเรือนำเที่ยวนะคะ คนขับ คนขับเขาเรียกว่า skipper เขาก็จะเป็นไกด์อธิบายให้ผู้โดยสารฟังว่าตรงไหนคืออะไรยังไง ตรงนี้จะเป็นโบสถ์ประจำหมู่บ้านนะคะ อ๋อ ยังมีนักท่องเที่ยวลงเรืออยู่ เห็นไหมคะ ถ้าใครบังคับเรือไม่ได้ก็จะอยู่อย่างนั้นนะคะ ส่วนตัวก็เลยคิดว่าเดินเอาดีกว่า แล้วก็เนื่องจากบังคับเรือไม่เป็นนะคะ ก็เลยกลัวที่จะมีเหตุการณ์อย่างนั้นคือไปขวางคลองไม่ให้ชาวบ้านผ่านไปได้ค่ะ เดินมาเหนื่อยแล้ว คงจะต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ